สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน เสาร์ที่ 25 พฤศจิกายน 2023 นะครับ วันนี้Fear and Greed Index 73 จากเมื่อวานนี้ 66 เรื่องแรกมาพูดถึงเรื่องแปลกๆของ Ark Invest นะเรื่องที่ว่าคุณ Cathie Wood CEO ของ Ark Invest เทขายหุ้น GBTC Grayscale Bitcoin Trust จำนวน 700,000 หุ้น นะครับหลายสื่อข่าวออกมาเขียนข่าวค่อนข้างน่ากลัวนะหลายสื่อข่าวเขียนว่า Cathie Wood กำลังหมดศรัทธากับ Bitcoin แล้วหรือเปล่า ทำไม Cathie Wood ถึงกล้าเท 2 สัปดาห์ที่แล้ว Cathie Wood เพิ่งออกมาอวย Bitcoin เธอบอกปี 2030 เนี่ย Bitcoin อาจจะไปแตะ 1,480,000 ดอลลาร์ต่อ BTC แต่วันนี้การกระทำของเธอค่อนข้างย้อนแย้ง นะครับ ชุมชนคริปโต มองเรื่องนี้แบ่งเป็น 2-3 ฝ่ายนะ หรือ 2-3 ฝั่ง ฝั่งหนึ่งมองว่า เป็นเรื่องปกตินะ GBTC ขึ้นมา 200 กว่าเปอร์เซ็นต์ เธออาจจะ take profit บ้าง บางคนก็มองว่า take profit ทำไม Bitcoin กำลังเป็นขาขึ้น GBTC เป็นขาขึ้น แล้วเธอเพิ่งอวย นะครับ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยพยายาม มองในแง่ดี มองในแง่บวกนะมองว่า นี่ไง Bitcoin Spot ETF ของ Ark Invest เนี่ย deadline สุดท้ายอยู่ที่ 10 มกราคม 2024 เธอต้องทยอยเทเก็บเงินสดไว้ เพราะถ้า SEC อนุมัติ Bitcoin Spot ETF เธอจะได้เอาเงินไปซื้อ Bitcoin จริงๆ ไม่ใช่แค่ถือ GBTC ไว้ นะครับ ก็เป็นได้ ส่วนตัวเนี่ยผมพูดยากนะ เราไม่ใช่คุณ Cathie Wood เรา เดาใจเธอไม่ได้นะครับแต่ก็มีหลายสื่อข่าวแซวว่า Cathie Wood ทำอย่างนี้ประจำนะล่าสุดออกมาอวย Tesla ก็เท Tesla ตอนนี้ออกมาอวย Bitcoin เทหุ้น GBTC นะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเห็นได้ชัด Cathie Wood เป็น ผู้หญิงทรงพลังหรือทรงอิทธิพลในอุตสาหกรรมคริปโต นะวันหนึ่งบอก Bitcoin ไปแตะ1.4 ล้านวันรุ่งขึ้นกดขายหุ้น GBTC ซะงั้น นะครับ เพื่อนๆทางบ้านคิดไงคอมเมนต์เข้ามา ต่อไปมาพูดถึงหน่วยงาน CFTC หน่วยงานสินค้าโภคภัณฑ์ที่ดูแลด้านสินค้าโภคภัณฑ์ เป็นหน่วยงานที่หลายคนมองว่าเป็นตัวตายตัวแทนของ SEC นะครับ ล่าสุดกรรมาธิการของ CFTC คุณแคโรไลน์แพมเธอออกมาเตือนนะครับ เธอบอกว่า คดีความของ Binance เนี่ย มันเป็นแค่จุดเริ่มต้น นะ เรายังจะเดินหน้ากวดขันและสืบสวนสอบสวนการกระทำความผิดของ Exchange ทั่วโลก Exchange ที่ให้บริการกับคนในสหรัฐอเมริกา นะครับ เธอบอก การดำเนินคดีเนี่ยมันไม่มีพรมแดนนะ ตราบใดที่คุณกล้าเปิดให้ user ในสหรัฐอเมริกาใช้ โดยการใช้ VPN หรือใช้วิธีสกปรก นะครับ ถ้าคุณไม่ได้จดทะเบียนกับสหรัฐอเมริกา ถือว่าคุณฝ่าฝืนกฎของสหรัฐอเมริกา และการที่คุณจะเปิดให้บริการกับ user ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันไม่ใช่ใครก็ทำได้ มันเป็นอภิสิทธิ์พิเศษ อภิสิทธิ์พิเศษที่หน่วยงานของเราต้องอนุมัติให้คุณก่อน นะครับ ก็ พูดค่อนข้างรุนแรงนะครับตรงนี้เนี่ยชุมชนมองได้หลายแบบนะบางคนมองว่าเป็นเรื่องดี CFTC เข้ามากวดขันเนี่ยมันจะได้ไม่มีเหตุแบบ FTX มันจะได้ไม่มี Exchange พยายามขโมยเงินลูกค้าเอาเงินลูกค้ามาผสมกับเงินบริษัทนะครับบางคนก็มองว่าเป็นการเอาผลงานช่วงปลายปีนะ SEC ได้ผลงานมาเยอะ CFTC ก็กรรมาธิการอยากได้หน้าตัวเองอยากจะโชว์ผลงานนะครับเพราะแม้กระทั่งการแถลงการดำเนินคดีกับ Binance กับพี่ TCC เนี่ย หลายหน่วยงานก็มานะคุณป้าเจเน็ตเยลลินรัฐมนตรีคลังสหรัฐอเมริกา ออกมาแถลงกับเขาด้วยนะคุณป้าบอก Binance เนี่ยเราต้องดำเนินคดีกับเขาให้ถึงที่สุด นะครับมีคนเอาคลิปคำพูดของคุณป้าไปโพสต์บน Twitter บน Reddit แบบแซวแกแกออกเสียง Binance ผิด
Binance. And let me be clear. It's Binance. Consistent and
Binance.
Binance. Egregious.
Binance.
Binance.
นะครับคือคุณป้ามาเนี่ยมาเหมือนกับ กระทรวงยุติธรรมคงแบบป้าจะมาไหมป้ามาก็ติดรถมาหรือป้าขับรถไปเองนะปรากฏแกออกไปขึ้นแถลงบอก Binance Binance นะครับ ก็ว่ากันไปนะฮะหลายคนก็ต้องการเอาผลงานเป็นธรรมดา ต่อไปมาพูดถึงคุณคริสตินลาการ์ดประธานธนาคารกลางยุโรปข่าวนี้นี่วันนี้มีคนพูดถึงเยอะนะครับ ล่าสุดในวันที่24พฤศจิกายนที่ผ่านมา เธอไปให้ หรือไปเป็น guest speaker ให้กับนักเรียนที่แฟรงก์เฟิร์ตนะแล้วเธอบอก ภัยร้ายของคริปโตเนี่ยมันกว้างมาก ลูกอีชั้นก็ขาดทุนกับคริปโตลูกอีชั้นเนี่ยขาดทุนไป 60% นะจนตอนหลังเนี่ยเธอมาเตือนอีกทีและ ลูกชายค่อยฟัง ไม่งั้นแย่ นะครับนี่นะครับเธอบอกว่า ตอนหลังไปคุยกับลูกชายอีกรอบจนกระทั่งลูกชายมายอมรับว่าหม่าม้าเนี่ยพูดถูกเกี่ยวคริปโตคริปโตไม่ดี นะครับ ก็ถามว่าผมเชื่อไหมว่าแกคุยกับลูกชายผมเชื่อนะแต่ผมไม่เชื่อว่าลูกชายเนี่ยเลิกเล่นคริปโต นะครับและการที่แกออกมาพูดแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆมันเป็นเรื่องน่าอายนะนึกภาพว่าแม่เราเป็นประธานธนาคารกลางแต่เราติดดอย 60% นะครับและในการลงทุนเนี่ยผู้ชายเราจะรู้กันดีผู้ชายเนี่ยไม่มากก็น้อยลงทุนหุ้นลงทุนคริปโตลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ย เวลาเจอเพื่อนเราจะคุยแบบใส่ไข่นิดนึงแบบเราฟันกำไรตัวนี้กำไรตัวนั้นแต่เนี่ยข่าวมันออกไปทั่วโลกนะเพื่อนอาจจะแซวบอกเฮ้ยได้ข่าวว่าติดดอยเหรอ เนี่ยเห็นแม่บอกติดดอย 60% ข่าวดังไปยันประเทศไทยนะครับ ก็ ถ้าเป็นแม่เราอาจจะโกรธเราอาจจะอายนะครับเพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามา วันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม